สวัสดีครับท่านผู้ชมและลูกศิษย์หลวงปู่สวงพระโพธิสัตว์ทุกๆท่าน ผมได้พยายามสืบหาประวัติตำนานตลอดจนเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่สวงแบบแท้จริง มานำเสนอให้ทุกท่านได้ชม เพื่อจะได้เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมและลูกศิษย์หลวงปู่สวง เรื่องราวต่างๆที่ผมได้นำมาลงย่อมเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมที่ได้เข้ามาดูมารับฟัง แล้วนำไปเป็นข้อมูลในการพิจารณาเรื่องเล่าเกี่ยวกับตำนานของหลวงปู่สวงต่างๆที่มีคนนำมาเล่ามากมาย ซึ่งเรื่องที่นำมาเล่านั้นมีทั้งเรื่องจริงและเรื่องไม่จริง การที่ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่สวงได้ฟังเรื่องราวที่มีการปรุงแต่งเรื่องราวนำมาเล่าแบบผิดเพี้ยนจากเรื่องจริง หรือแต่งเรื่องโกหกมาเล่าให้ท่านฟังนั่นเอง และที่ผ่านมาไม่นานมานี้ได้มีบุคคลนำเรื่องราวที่ผมลงในคลิปก่อนๆไปปรุงแต่งเรื่องราว หรือเสริมตัวละครขึ้นมาเล่าก็หลายคลิปหลายเรื่อง ผู้ที่ได้ติดตามคลิปในช่องผมมาตลอดจะรู้ดีว่าเป็นเรื่องไหนบ้าง สังเกตง่ายๆคือเรื่องไหนที่เล่าเป็นเรื่องเดียวกัน ให้ท่านเข้าไปดูเรื่องของผมกับเรื่องของที่ช่องอื่นเล่าใครลงก่อน นั่นแหละครับเป็นหลักฐาน อีกอย่างเรื่องที่ผมเล่าในคลิปหรือลงคลิปจะไม่เหมือนคนอื่นที่เล่ากันมานมนาน แต่ละเรื่องแต่ละคลิปที่ผมลงล้วนเป็นเรื่องเก่าที่ไม่เคยมีใครเล่ามาก่อน เพราะเรื่องเหล่านี้บรรดาสื่อทั้งหลายไม่เคยรู้มาก่อนนั่นเอง ทำให้สื่อบางช่องเล่าเรื่องกลับไปกลับมา เช่น เรื่องก่อนบอกว่าเป็นแบบนี้ พอมาเล่าตอนหลังว่าเป็นแบบนั้น ทั้งที่เป็นเรื่องเดียวกัน ยกตัวอย่างเมื่อก่อนเขาเล่าว่าหลวงปู่สวงไปบิณฑบาตที่นั่นที่นี่กับคนนั้นคนนี้ มาตอนหลังเปลี่ยนว่าหลวงปู่สวงไม่เคยบิณฑบาต การที่ทุกท่านได้ฟังเรื่องเล่าปรุงแต่งหรือข้อมูลไม่จริง ผลเสียก็มาอยู่กับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม การที่คนฟังเชื่อเรื่องราวที่ผิดเพี้ยนนั้นก็เพราะว่าคนฟังไม่มีข้อมูล หรือเรื่องราวที่แท้จริงมาหักล้าง เพื่อใช้ในการพิจารณาเรื่องเล่านั้นๆ ฝั่งคนเล่าก็คิดว่าเล่าอย่างไรก็ได้ เพราะว่าหลวงปู่สวงท่านละสังขารไปแล้ว ไม่มีใครรู้เรื่อง เพราะคิดว่าไม่มีใครมารู้ว่าเรื่องที่ตนเล่านั้นจริงหรือเท็จ จึงออกมาเล่าว่าตนนั้นเป็นลูกศิษย์คนสนิทใกล้ชิดหลวงปู่สวงได้รับนู่นนี่นั่นตามแต่เขาจะเล่า โดยเขาไม่รู้เลยว่าหลวงปู่สวงท่านรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีล่วงหน้ามาเป็นเวลานานแล้ว ท่านจึงทำตนไม่พูดอะไร และท่านก็ไม่เคย พูดหรือว่าเล่าเรื่องอะไรให้ใครฟังเลย และอีกหลายอย่างที่ท่านทำเช่น ท่านทำตัวเป็นคนบ้า หรือว่าคนสติไม่ดี ทุกสิ่งที่ท่านทำในตอนนั้น ก็ล้วนป้องกันคนที่จะมาแอบอ้างท่านในตอนนี้ และตอนนี้ก็มีหลายคนที่ทำแบบนั้น ท่านจึงทำตัวหรือว่าวางตัวเพื่อป้องกันเรื่องเหล่านั้นเอาไว้หลายอย่างให้พวกเราได้พิจารณาในปัจจุบัน รวมทั้งเรื่องที่ท่านไปอยู่ในหลายๆสถานที่ ซึ่งจะเป็นแบบต่างยุคต่างเวลาต่างสถานที่ทำให้บุคคลในหลายๆสถานที่ไม่รู้เรื่องราวของหลวงปู่สวง แต่ละคนจึงรู้เรื่องเฉพาะตอนที่หลวงปู่สวงได้ไปณสถานที่แห่งนั้นเท่านั้น ทำให้คนที่ออกมาเล่าเรื่องไม่จริง ข้อมูลเรื่องราวเหล่านั้นก็จะย้อนแย้งกับเรื่องราวในสถานที่อื่นๆ เรื่องราวต่างๆจะไม่สอดคล้องกัน ถ้าท่านรู้เรื่องราวข้อมูลแท้จริงหลวงปู่สวง ท่านก็รู้ได้เอง ว่าเรื่องนั้นจริงหรือเท็จ คลิปที่แล้วผมได้ วาดภาพบรรยากาศที่ผู้คนมากมาย มาเอาหวยจากหลวงปู่สวงตอนที่ท่านอยู่ตามกระท่อมกลางทุ่งนา ภาพบรรยากาศมุมกว้างโดยรวมแบบนี้ไม่เคยมีใครถ่ายรูปเอาไว้ ทำให้หลายๆคนไม่เคยเห็น และนึกภาพไม่ออกโดยเฉพาะคนรุ่นหลังๆ และภาพวาดนี้ก็ได้ทำให้เรารู้ว่าตอนที่หลวงปู่สวงท่านยังมีชีวิตอยู่ มีพระมาหาหลวงปู่สวง ล้วนจุดประสงค์มาขอหวย เอาเลขหวยเป็นหลัก และมีพระหลายรูปมาถ่ายรูปกับหลวงปู่สวง จึงทำให้ปัจจุบัน มีพระหรือว่าอดีตพระหลายๆคนมีรูปถ่ายกับหลวงปู่สวง เรื่องขอหวยนี้หลวงพ่อเปรื่องก็เคยเล่าในคลิปก่อนนั้นว่าพากันไปขอหวย แต่โชคดีหลวงปู่สวงท่านตักน้ำรดหัวให้พระทั้งสามรูปสิบแปดครุ และหวยก็ออกหนึ่งแปดในงวดนั้น ทุกๆท่านที่ได้ชมคลิปผมมาตลอดจะรู้ดีในเรื่องนี้ครับ ต่อจากตอนที่แล้ว ยามเย็นหรือว่าพลบค่ำ บรรดาผู้คนรวมทั้งพระที่มาหาหลวงปู่สวงในตอนกลางวัน ต่างก็ทยอยพากันกลับบ้านกลับวัด เพราะพระส่วนมากมาจากวัดหมู่บ้านไกลๆหรือว่าต่างอำเภอต่างจังหวัด เมื่อผู้คนจำนวนมากกลับไปหมดแล้ว ก็ทิ้งเอาไว้เพียงร่องรอยว่ามีผู้คนจำนวนมากมายมาที่ท้องนาแห่งนี้ เพราะแปลงนารอบๆบริเวณกระท่อม ที่เมื่อก่อนมีต้นตอข้าวที่เกี่ยวแล้วหรือว่าตอซังข้าว ยืนตั้งโดเดเต็มพื้นแปลงนา บัดนี้ได้แบนราบเรียบไปกับพื้นนาเพราะคนจำนวนมากเหยียบย่ำ ดูเหมือนมีคนเอาเตารีดขนาดใหญ่มารีดต้นตอซังข้าวเหล่านั้นจนราบเรียบ จนทั่วแปลงนารอบๆกระท่อมที่หลวงปู่สวงอยู่ ส่วนแปลงนาที่อยู่ห่างจากกระท่อมออกไป ต้นตอซังข้าวก็ยังยืนตั้งโดเดอยู่เต็มพื้นแปลงนา ทำให้เราเห็นภาพแตกต่างกันอย่างชัดเจน ที่กระท่อมยามเย็น พี่หนูเล่าว่าก่อนจะมืดค่ำ บรรดาลูกศิษย์ที่ไม่ได้กลับบ้าน ก็จะพากันรีบกินข้าวก่อนที่จะมืดค่ำ เพราะที่กระท่อมกลางท้องนาแบบนี้ ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีแสงสว่าง จะลำบากหากมากินข้าวตอนมืดค่ำแล้วจะลำบากมองกับข้าวไม่เห็น อาหารการกิน ต่างคนก็ต่างเตรียมมา แต่ที่รถพี่หนูจะมีเสบียงอาหารเตรียมติดรถมาตลอด เวลาพี่หนูหมดก็จะกลับบ้านไปหาเตรียมเสบียงกลับมาอีกครั้ง รถพี่หนูจึงเป็นรถทั้งหลวงปู่นั่งประจำและรถเสบียงอาหารของหลวงปู่สวงและบรรดาลูกศิษย์ที่ติดตามใกล้ชิด เรื่องอาหารการกินบางครั้งก็ได้อาหารจากผู้คนเอามาถวายหลวงปู่สวง และเรื่องอาหารถ้ามีผู้คนนำมาถวายหลวงปู่สวง พี่หนูก็จะแยกบางส่วนนำออกมาให้บรรดาลูกศิษย์ที่มาอยู่ประจำ แบ่งเอากับข้าวของกินบางส่วนไปแอบซ่อนหรือเอาออกไปให้ห่างจากหลวงปู่สวง อ้าวพี่หนูทำไมต้องพากันทำแบบนั้นล่ะ พี่หนูก็บอกว่าถ้าไม่เอาออกไปแบบนั้น อยู่ใกล้หลวงปู่ หลวงปู่ท่านจะให้ผู้คนที่มาจนหมด เพราะหลายๆครั้งที่หลวงปู่เอาของกินหรือกับข้าวแจกจ่ายให้ผู้คนที่มาจนหมด จนไม่มีกับข้าวเหลือ ทำให้บางครั้ง หลวงปู่สวงต้องกินข้าวกับเกลือและบรรดาลูกศิษย์ที่อยู่ในขณะนั้นก็กินข้าวกับเกลือด้วยกันทั้งหมดทุกคน พี่หนูยังเล่าต่อไปอีกว่า เรื่องรถราก็ต้องมีน้ำมันเตรียมพร้อมเผื่อเอาไว้ตลอด เพราะบ่อยครั้งที่อยู่ๆหลวงปู่สวงท่านจะเดินทางแบบปัจจุบันทันด่วนโดยไม่มีกำหนดการมาก่อน และก็ไม่รู้ว่าท่านจะไปไหน ท่านจะพูดเป็นภาษาเขมรว่า โต้โต้โต้แค่นั้น ซึ่งแปลเป็นไทยว่าไปไป แล้วท่านก็ชี้ไปเรื่อยๆ ปั๊มน้ำมันในยามค่ำคืน ตามชนบท ก็หาที่เติมไม่ได้ แค่หกโมงเย็น ปั๊มต่างๆก็เริ่มปิดหาที่เติมน้ำมันลำบาก อีกอย่างเวลาขับรถออกไปตามทางลูกรังในยามค่ำคืน ไหนจะมืดไหนจะฝุ่น คละคลุ้งเต็มไปหมดจนมองทางไม่เห็น ใครตามทันก็ดีไป ใครตามไม่ทันก็ตกขบวนหายไป หลวงปู่สวงท่านจะไม่สนใจว่าใครจะตามมาทันหรือไม่ จะไม่มีการมาจอดคอยว่ารถคนโน้นรถคนนี้จะมาทันหรือเปล่า และไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันก็เช่นกัน หรือกลางคืนก็เป็นเหมือนกัน หลวงปู่สวงจะไม่มีการมาคอยดูว่าใครจะมาหรือไม่มา จะทันหรือไม่ทัน เพราะฉะนั้นข้อมูลเรื่องหลวงปู่สวงเดินทาง ที่มีคนมาเล่าว่าพาไปเที่ยวตรงโน้นตรงนี้ไปกันเป็นคณะเป็นขบวนนั้น ไม่เป็นเรื่องจริง ไม่ใช่หลวงปู่สวงแน่นอน ถ้าเป็นแบบนั้นต้องเป็นหลวงพ่อองค์อื่น หลวงปู่สวงท่านจะไม่ทำตัวเป็นไกด์หรือว่าหลวงพ่อพาญาติโยมเที่ยวหรือทัวร์ไปสถานที่ต่างๆ พวกที่ได้ไปด้วยนั้นก็คือพวกที่วิ่งตามขบวนทันไม่ตกขบวนหายไป กำนันชัย พี่หนูและอาจารย์สาโรธบอกผมมาแบบนี้ รถยนต์ที่จอดอยู่ที่กระท่อมของหลวงปู่สวงเป็นประจำจะมีสองคัน คือรถพี่หนูทะเบียน แปดสี่สองเก้า ซึ่งเดิมเป็นรถสีขาว พอหลวงปู่ละสังขารพี่หนูเลยได้เปลี่ยนรถนี้เป็นรถสีดำมาจนถึงปัจจุบัน ส่วนรถอีกคันหนึ่งเป็นรถนิสสันสีบรอนซ์ทะเบียน สองหนึ่งสามหนึ่ง เดิมรถคันนี้ตอนอยู่กับเจ้าของเก่าเป็นรถทะเบียน เก้าหกเจ็ดห้า รถคันนี้ เป็นรถที่หลวงปู่สวงท่านให้หวยสองแปด กำนันชัยเลยเอาหวยสองแปดนั้นไปแลกรถคันนี้มา เรื่องราวนี้อยู่ในคลิปที่ผมสัมภาษณ์กำนันชัยในคลิปก่อน และรถคันนี้ปัจจุบันอยู่ที่วัดหนองหล่มหรือว่า วัดหลวงปู่หมุน จังหวัดสระแก้ว กำนันชัยได้เอารถคันนี้ถวายวัดนี้ ตามคำขอของเจ้าอาวาสวัดหนองหล่ม ที่กระท่อมที่หลวงปู่สวงท่านอยู่ในบางคืนบางวันจะมีรถมาคอยเฝ้าติดตามหลวงปู่สวงหลายๆคันบางครั้งก็สิบกว่าคันก็มี ในยามค่ำคืนดึกสงัด พี่หนูเล่าว่า ในยามค่ำคืน หลวงปู่สวงอยู่กระท่อม พวกลูกศิษย์ก็จะพากันนอนอยู่ข้างๆกองไฟที่ก่ออยู่ตรงพื้นดินข้างๆกระท่อม บางคนก็ปูเสื่อนอนใต้ถุนกระท่อม บางคนก็ผูกเปลนอนตามเสากระท่อม หรือกางเต็นท์นอน ในฤดูแล้งตามท้องทุ่งนาจะไม่ค่อยมียุงก็จะนอนกันแบบนี้ ถ้าเป็นในฤดูฝนมียุงก็จะกางมุ้งให้หลวงปู่และกางนอนกัน ตาดาจะเป็นคนชอบนอนข้างกองไฟ เพื่อคอยขยับดุ้นฟืนหรือว่าเติมฟืนให้หลวงปู่ บางครั้งยามดึกดื่นเที่ยงคืน หลวงปู่สวงท่านจะลุกมานั่งสมาธิ สงบนิ่งเป็นเวลานานหลายชั่วโมง พวกลูกศิษย์ก็ได้เพียงชะเง้อดูแล้วก็พากันหลับต่อ ผมก็ได้ถามพี่หนูว่า ตลอดเวลาที่พี่หนูได้มีโอกาสติดตามรับใช้หลวงปู่สวงแบบใกล้ชิดประมาณสี่ปี พี่หนูเคยได้พบเห็นพระมาอยู่ที่กระท่อมกับหลวงปู่สวงแบบหลายๆคืนหลายๆวันมีไหม พี่หนูก็ตอบว่าไม่เคยเห็นไม่เคยมี มีแต่พากันมาขอหวยมาเอาหวยในตอนกลางวันแล้วก็กลับไป ถึงอยากจะอยู่ก็อยู่ไม่ได้หรอก เพราะหลวงปู่สวงท่านจะไล่ให้กลับวัด เมื่อพี่หนูตอบแบบนี้ทำให้ผมนึกถึงคำพูดของอาจารย์สาโรจน์เล่าว่า เวลามีพระมาหาหลวงปู่สวง หลวงปู่สวงท่านจะพูดเป็นภาษาเขมรว่า โมติดเฮย ลุปลอม แปลเป็นไทยว่า มาอีกแล้วพระปลอม เวลามีพระสงฆ์มาหาหลวงปู่สวงท่านจะชอบพูดแบบนี้เสมอๆ และอาจารย์สาโรจน์ยังเล่าต่อไปอีกว่า เวลามีพระ มาแล้วไหว้หลวงปู่สวง หลวงปู่สวงท่านจะไหว้ตอบแล้วพูดเป็นภาษาเขมรว่า บาโมสัมเปียยืงเต แปลเป็นไทยว่า ไม่ต้องมาไหว้ฉันหรอก หลวงปู่สวงท่านจะพูดแค่นั้น แล้วท่านก็จะอยู่เฉยๆปกติของท่าน ไม่สนใจพระเหล่านั้น ท่านก็จะอยู่ปกติของท่าน แม้ว่าพระเหล่านั้นจะมาสนใจพยายามจะเข้าหาหลวงปู่ ท่านก็เฉย เหมือนกับชาวบ้านที่มาหาหลวงปู่สวง หลวงปู่สวงท่านก็จะเป็นเช่นนี้เหมือนกันทุกๆคน ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคุณหญิง คุณนาย หรือว่าร่ำรวยแค่ไหน หรือว่าจะเป็นนายพล หรือนายพันยศตำแหน่งใหญ่โตแค่ไหน หลวงปู่สวงท่านก็จะเป็นปกติของท่าน พี่หนูเล่าว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง มีคุณหญิง คุณนายท่าทางดีมีฐานะ เอาของมาถวายหลวงปู่สวงเยอะแยะเลย หลวงปู่สวงท่านกลับเฉยเมย แล้วชี้มือมาทางจอมปลวก ที่มีต้นไม้ปกคลุมอยู่ ไม่เห็นมีผู้คนอยู่ตรงนั้นเลย เหล่าบรรดาคุณหญิงคุณนายก็ได้แต่สงสัยแล้วก็พากันหอบหิ้วเข้าของที่จะนำมาถวายมาตามทิศทางที่หลวงปู่สวงท่านชี้มือให้ไป พอเดินมาถึงจอมปลวก ถึงเห็นรถพี่หนูจอดอยู่อีกฝั่งหนึ่งของจอมปลวก พี่หนูซึ่งนั่งอยู่ในรถพอเห็นคุณหญิงคุณนายหอบหิ้วเข้าของแบบนั้นจึงถามกลับไปว่า เอ้ามานี่ทำไมล่ะครับ ทำไมไม่เอาถวายหลวงปู่ หลวงปู่สวงท่านชี้มือให้เอาของมาที่นี่ค่ะ พอบรรดาคุณหญิงคุณนายตอบแบบนั้น พี่หนูจึงช่วยหิ้วข้าวของนั้นเดินกลับมาหาหลวงปู่สวงที่กระท่อม แล้วพี่หนูก็ได้จัดข้าวของเหล่านั้นถวายหลวงปู่สวง หลวงปู่สวงท่านจึงรับ ทำให้กลุ่มคุณหญิงคุณนายเหล่านั้นถึงกับหน้าเจื่อนหน้าจ๋อย ที่ตอนแรกมาอย่างกับนางพญามีสง่าราศีมาแบบ วี ไอ พี และคิดว่าหลวงปู่สวงท่านจะต้องต้อนรับอย่างดี พี่หนูบอกว่าคิดแล้วก็น่าสงสารคุณหญิงคุณนายเหล่านั้นเช่นกัน ครับท่านใดที่ชอบเรื่องราวประวัติตำนานแท้จริงหลวงปู่สวงแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้กำลังใจ ให้ผมได้มีแรงทำคลิปใหม่ๆต่อไป คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้า สวัสดีทุกๆท่าน